อ่าดีลูกสามดูดีละลูกสามดูดีละ ลูกสองยังต้องหมุนใหม่อีก
ก็ อยากจะเป่าตั้งนานแล้วแต่มันไม่ดิ้ง
มองไกลๆสวย นะครับ มาแล้วครับ
ไปไงเออมาแล้วไปไงคู่ไหนอ่ะ
ดูดีครับสามกับห้าดูดี
นะนะครับเราไม่ตัดสินตัดสินเลยทั้งสามคันนะครับ นะครับ สาม ไปเลิกเข้าที่สาม ก็
เลิง
ตกรอบดิ
เลิงเข้าสู่ก็ทุกที
ตกรอบ
เลิงเข้าสู่ทุกอีกแล้ว มาดีทุกทีเลยปลายทาง
มันมาตัวนู้นกระแทกนี่
แวะ
เข้ารอบทั้งเข้ารอบสอง